สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้มีการเกิดเหตุการณ์ด่วน ที่หน้าบ้านของนายชัยพลวิภา โดยตั้งแต่เช้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จำนวนหกคันรถ ได้มาร้องเรียกนายชัยพล เมื่อเวลาหกนาฬิกา โดยพลและนางแต่นั้นก็ได้ออกมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์รายล้อม และถ่ายคลิปจำนวนมาก และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้อ่านหมายค้นให้กับนายชัยพลฟัง โดยทางเจ้าหน้าที่ได้อ่านว่า หมายค้น จากทางจังหวัดมุกดาหาร ที่ข้อควายหนึ่งสี่หนึ่ง ทับสองห้าหกสี่ วันที่สิบเก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ตามคำสั่งตำรวจ สามสามหก ทับสองห้าหกสาม หมายถึงผู้บังคับตำรวจมุกดาหาร มีเหตุสมควรให้ค้น บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อพบพิรุธสิ่งของ ซึ่งเป็นพยานหลักฐานประกอบการไต่สวนมูลฟ้อง ประกอบการพิจารณา ซึ่งมีไว้โดยความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้กระทำความผิด ด้วยฐานเหตุสมควรจึงออกหมายค้น ให้พันตำรวจโทสุรบดินทร์ พรหมอินทอง สารวัตรสืบสวนสอบสวน กองการสืบสวนสอบสวน ภูธรภาคสี่ กับพวกมีอำนาจค้น ในบ้านเลขที่ดังกล่าวข้างต้น วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา เมื่อได้สิ่งของที่ค้นแล้ว ให้ส่งสิ่งของ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นี่ก็คือหมายค้นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้อ่านให้กับนายชัยพลฟัง และได้เข้าไปค้นตามหมายค้น ซึ่งนายชัยพลก็ได้อนุญาตให้ค้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ให้ทางผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปได้ ก็คือผู้ใหญ่บ้านกกอก ส่วนคนอื่นไม่อนุญาตให้มีการเข้าไป มีเพียงเจ้าหน้าที่และเจ้าของบ้าน เพียงเท่านั้น ส่วนหมายค้นนี้เราคิดว่าคงจะเชื่อมต่อกับคดีน้องชมพู่กันนะคะ เราลองไปฟังคลิปเสียงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันนะคะ
เดี๋ยวมีหมายค้นนะครับของศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับเดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดในหมายให้ฟังก่อนเนาะ หมายค้นศาลจังหวัดจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่คอควายหนึ่งสี่หนึ่งครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งตรที่สามสามหกครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ หมายถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้ค้นมีเหตุสมควรให้ค้นบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้านะครับหมู่สอง ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของนะครับซึ่ง
ทำเลยนะ ไม่ให้เราเข้า
จะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือเพื่อพิจารณานะหรือซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ด้วยสามเหตุสมควรนะครับ นี้จึงออกหมายค้นนะครับ ให้กับผมนะครับพันตำรวจโทสุรบดินทร์วงศ์อินทองนะครับสารวัตรสืบสวนสอบสวน กองการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะครับกับพวกนะครับมีอำนาจค้นสถานที่บ้านเลขที่ดังกล่าวข้างต้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวนี้นะครับ เวลา หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ เมื่อได้สิ่งของที่ค้นแล้วนะครับ ให้ส่งสิ่งของดังกล่าวไปยังสถานีตำรวจภูธรกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อติดตามตามกฎหมายต่อไปนะครับนี่คือหมายค้นไม่ใช่คนที่พาไปตรวจดูหมายนะครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปเฉพาะเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องที่เหลือเราก็จะจะไม่ให้ให้เข้าไปนะครับ ก็จะมีท่านสารวัตรรบดินทร์เนี่ยเป็นผู้จัดการตามหมาย แล้วก็จะมีทีมที่เขาทำหน้าที่ค้นโดยเฉพาะ แล้วก่อนเข้าไปเดี๋ยวจะให้ เจ้าที่เดี๋ยวเขาแสดงความบริสุทธิ์ก่อนว่าเราไม่ได้ ซุกซ่อนอะไรหรือว่ายัดอะไรเข้าไปนะครับ เอ่ออ่ะคนเข้าไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือว่าครับ ทางทางผู้ใหญ่เนี่ยพอดีทางตำรวจเชิญมาเพื่อให้เป็นพยานในการตรวจค้นก็ขอให้ผู้ใหญ่ที่เข้าไปด้วยครับ ได้ครับได้ โอเคผู้ใหญ่เชิญครับ ทีมค้นอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวแสดงความบริสุทธิ์ให้เขาดูก่อน
เดี๋ยวจะพานะครับ เจ้าที่แสดงความบริสุทธิ์นะครับ
นี่ทีมค้นนะครับ
ก็มีเฉพาะทีมคนที่เข้าไปนะคะ เจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็ยังอยู่รอบนอกเนาะ
และเรามาต่อกันที่ แอดมินกลุ่มบักเกิบกันนะคะ ได้มีการ วิเคราะห์ ได้อย่างดีทีเดียวนะคะ โดยได้มีการวิเคราะห์ ลงในกลุ่ม โดยมีใจความว่า สถานะนายชัยพลวิภา คือผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ที่พนักงานสอบสวน ตำรวจนำตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้ให้นายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาคดีนี้ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ด้วยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท พร้อมข้อปฏิบัติตามคำสั่งศาล การฝากขังต่อศาล พนักงานสอบสวน ฝากขังได้ ครั้งละ สิบสอง วัน รวมฝากขังได้ ไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน นับจากวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะสิ้นสุดการฝากขัง วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือกรอบเวลาไม่เกินนี้ ที่พนักงานสอบสวน สรุปสำนวนสั่งฟ้อง ต่อพนักงานอัยการ ก่อนได้ การนี้พนักงานอัยการต้องนำหลักฐานสำนวนพร้อมนำตัวผู้ต้องหา สั่งฟ้องต่อศาล สถานะผู้ต้องหาจะเป็นจำเลย และพนักงานอัยการต้องนำตัวจำเลย พร้อมคำสั่งฟ้องต่อศาล ก็อยู่ในกรอบเวลาฝากขังของพนักงานสอบสวน คือไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน การเข้าใจง่าย คือทั้งพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการ มีเวลาไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน ในการทำงาน ทำก่อนได้ แต่เกินไม่ได้ อันหนึ่ง เมื่อพนักงานอัยการ รับสำนวนสั่งฟ้อง จากพนักงานสอบสวนวันใด เมื่อเห็นสำนวน และหลักฐานทั้งหมด พนักงานอัยการอาจจะมีคำสั่งให้ พนักงานสอบสวน เพิ่มข้อหาอีกก็ได้ สำหรับคดีนี้ ก็มีข่าวลือมาว่า พนักงานสอบสวนจะส่งสำนวน พร้อมคำสั่งฟ้อง ภายในสัปดาห์นี้ มาลุ้นอีกสองอย่างในคดีนี้ หนึ่ง เมื่อพนักงานอัยการได้รับสำนวน จะมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวน เพิ่มข้อหาที่มีอัตราโทษสูงขึ้นหรือไม่ สอง เมื่อวันใดพนักงานอัยการนำตัวจำเลยในคดีนี้ สั่งฟ้องต่อศาล ศาลจะมีคำสั่งให้ จำเลยได้รับประกันตัวหรือไม่ เพราะอาจจะมีข้อหาเพิ่มที่อัตราโทษสูงสุด ทุกอย่างมีกรอบเวลาทำงานตามกฎหมาย เพราะคดีนี้มีผู้ต้องหาในคดีแล้ว